คนเรามักไม่ได้อยากรู้ความจริงหรอก แต่แค่อยากให้สิ่งที่ตัวเองเชื่อดูเป็นความจริงเท่านั้นแหละ นั่นล่ะค่ะคือ confirmation bias คุณเคยเชื่ออะไรแล้วหาหลักฐานมายืนยันมันไหมคะ เชื่อว่าเขาไม่แคร์ก็จะมองหาแต่สิ่งที่เขาไม่ทำ เชื่อว่าเราทำดีแล้ว ก็จะมองข้ามทุกคำเตือน เชื่อว่าใครบางคนแย่ แม้เขาจะพยายามดีขึ้นก็ยังไม่เชื่อใจ เชื่อว่าเราผิดหวังซ้ำๆ แล้วก็จะกลัวทุกความสัมพันธ์ใหม่โดยอัตโนมัติ บางทีเราไม่ได้ค้นหาความจริงหรอก เราแค่กำลังคัดกรองทุกสิ่งที่เข้ามาให้มันไปสนับสนุนสิ่งที่เรารู้สึกอยู่แล้ว การคิดแบบนี้ไม่ได้ผิด แต่มันจะค่อยๆทำให้เรามองโลกแคบลงเรื่อยๆ จนกลายเป็นคนที่เชื่อในอะไรมากก็ยิ่งปิดใจมาก จะดีแค่ไหนถ้าเราหยุดถามว่าอะไรมาสนับสนุนความเชื่อฉัน แล้วเริ่มถามว่ามีอะไรบ้างไหมที่ทำให้ฉันคิดใหม่ได้ ความเชื่อที่ดีไม่ใช่ความเชื่อที่ไม่เคยสั่นคลอน แต่คือความเชื่อที่ยอมเปิดรับมุมใหม่ได้เสมอ